เก้าโดนจับเทียบไอดอลสาวเกาหลีวงดัง นึกว่าแฝดคลานตามกันมา ต้องบอกเลยว่าพักหลังนี้กลับมาโสดอีกครั้งก็ดูสวยขึ้นแถมฮอตขึ้นสุดๆ สำหรับนางเอกสาวเจ้าเสน่ห์เก้าสุภัสสราธนชาติที่ช่วงนี้แซ่บมาก มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมกันไม่หยุด และล่าสุดเก้าสุภัสสราก็กลายเป็นที่ฮือฮามากๆในโลกออนไลน์ หลังเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสวมหน้ากากอนามัยใส่เสื้อขาวกางเกงยีนเป็นลุคง่ายๆสบายๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่าอันยอง ซึ่งช็อตนี้ต่างได้รับเสียงชื่นชมกันมากมาย หลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวเกาหลีชัดๆ อีกทั้งยังพุ่งเป้าเทียบชัดๆ ดูเหมือนเป็นพี่น้องที่พลัดพรากจากไอดอลสาวฮเยวอนวงไอซ์วัน